มาเริ่มตรงนี้นะครับ ก็ จะ คลิปนี้ก็จะให้ FC ทุกท่านดูด้วงเนาะนะครับ นี่ก็ให้ผมมายืนฝั่งตรงข้ามนะครับเนี่ยนะครับ นี่เนาะนะครับก็คือมีมะพร้าวนะครับปาล์มมะพร้าวปาล์มมะพร้าวปาล์มมะพร้าวปาล์มประมาณนี้นะครับ จน มาถึงตรงนี้นะครับ นี่เป็นหน้ากระต๊อบผมนะครับก็มะพร้าวกับปาล์มอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้เนี่ยนะครับ นี่เป็นต้นแก้วมังกรนะครับ แล้วก็ ถัดล่างลงมานี่ก็เป็น ประตูปิดเปิดน้ำผมนะครับ อย่างนั้นนะครับนะครับ ผมก็เอาศรยิงปลาเงี้ยมาด้วยนะครับเนี่ยนะครับ นะเอาศรยิงปลามาด้วยนะครับ แล้วก็ หลอดน้ำผมก็ปลายปีน้ำก็เริ่มน้อยนะครับ นี่คือบัวเนาะเนี่ยนะครับ บัวนะครับ บัวแดงที่กินได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยกินนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยกินก็ให้เขาเกิดบ้างนิดหน่อยเอาไว้กินบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปดู ด้วงกินมะพร้าวผมบ้างนะครับ มันอยู่ประมาณต้นที่6ต้นที่7นะครับ มาเลยนะครับ เริ่มแต่ต้นนี้ไปเลยเนาะนะครับ อันนี้เป็นดอกไม้ บานไม่รู้โรยที่ผมปลูกไว้นะครับเนี่ยนะครับด้วงเขากิน อันนี้กิน2ครั้งแล้วนะครับ กินตรงนี้นะครับ ครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็กินปลายนี้ครั้งหนึ่งนะครับ จับได้ไป2ตัวแล้วนะครับ มาดูอันนี้ เป็นปาล์มนะครับปาล์มนี่ผมก็เดินดูโคนประจำนะครับเนี่ยโคน ต้องคอยอดเขาแบบเนี้ยนะครับเนี่ยนะครับ จะดูคอยอดเขาเงี้ยประจำเนี่ยครับก็คือมันเริ่มมีดอกบ้างแล้วนะครับ ก็2ปีครึ่งประมาณนี้นะครับ ก็มีรอยด้วงกัดนะครับเนี่ยนะครับเนาะเป็นปุยๆเนี่ยนะครับเนี่ยข้างหน้าเนี่ยนะครับ แต่จับตัวไปได้ไปแล้วนะครับ ช่วงฝนชุบๆนะครับ ช่วงนี้เป็นปลายปีเนาะนะครับ ก็ ให้ FC ดูนกเขานกเขาเขาอยู่แบบเนี้ยนะครับ ที่บ้านผมนี่นกเขาเยอะเนี่ย ขันใส่กล้องอีกต่างหาก เนี่ยนะครับ นกเขาอย่างเงี้ยคือบ้านผมเยอะมากนะครับ แล้วก็นกกระปูดเขาจับไข่เขากินจับลูกเขากินไปเรื่อยนะครับนกกระปูดนี่ดื้อนะครับ ที่บ้านผมนี่เขาไปไข่ตรงไหนนกกระปูดก็ไปจับกินนะครับไอ้นกเขาเล็กๆนี่เนาะนะครับ ทุกต้นเนี่ยโดนต้นมะพร้าวนี่ครับทุกต้นโดนด้วงกินหมดนะครับ ให้ดู นี่คือเป็น นะครับเป็นมะพร้าวนะครับ เป็นปาล์มแล้วก็เงี้ยห่างกันแค่2 เมตรเนาะนะครับ ไปดูต้นที่กินกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นปาล์ม2 ปีครึ่งเข้า3 ปีนะครับ เริ่มเข้า3 ปีบ้างแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับของผมจะเป็นแบบนี้เนาะนะครับ เป็น เรื่อยๆไปนะครับ คือมะพร้าวอย่างเงี้ยนะครับ ถึงจะปลูกคู่กันอย่างเงี้ยนะครับให้ซีดูเนาะเนี่ยเนาะสองต้นเนี่ยมันอยู่คู่กันเนาะ เนี่ยครับข้างล่างก็เป็นบัว น้อยนะครับน้ำผมเปิดน้ำไว้อยู่ผมไม่ได้ปิดนะครับคือน้ำลดก็ลดตามคลองไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับบัวเนาะ ก็มะพร้าวสองต้นอย่างเงี้ยนะครับคืออย่างเงี้ยผมยังดูแลนะครับยังดูว่ามีด้วงกินอะไรกินได้อยู่เพราะว่า ถ้าโตขึ้นไปสัก 4-5 เมตรแล้วนี่ก็ ดูแลเขาไม่ได้นะครับนอกจากใช้ยาฉีดคอเอาไว้นะครับ มะพร้าวเหล่านี้นะครับที่ปลูกเอาไว้ล่อด้วงหรือว่าขุดบ่อล่อปลาประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้ผมก็ถือมานี่เหมือนเดิมนะครับ คือไอสอนจับปลาเนาะผม ไม่ได้ถอดมานะครับยกมาทั้งอย่างนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้เอากระบอก ด้ามไม้มานะครับ มาดูกันเลยเนาะต้นนี้นะครับ อันนี้เป็นใช้หลอดนะครับ เป็นหลอดน้ำผมนะครับด้านนู้นเป็นต้นกล้วยนะครับเนาะเป็นต้นกล้วย กล้วยก็ใบเหลืองๆเนืองๆหน่อยๆนะครับให้ FC ดูนะครับว่า เนี่ย FC ดูนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเนี่ยเนาะเนี่ยดูนะครับว่าอยู่ไหม นะครับ มาดูนะครับว่าอยู่ไหมนะครับ ก็ หน้าตาตัวเขาก็เป็นแบบนี้เนี่ยตัวนี้ผมเอาเหล็กเสียบแล้วก็เอาไว้บนหลังตู้เย็นเนาะแห้งแล้วเนี่ยเนาะนะครับมาดูครับว่า อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยปลายลูกศรชี้เนี่ยว่าอยู่ไหมนะครับคืออยู่ก็อยู่ไม่ลึกนะครับจะใช้เหล็กเนี่ยเสียบออกมามาดูนะครับว่าผมจะเสียบออกมาได้ไหมนะครับ มาดูต่อเลยครับเอาตัวที่ อยู่หลังตู้เย็นออกก่อนเนาะนี่นะครับ เป็น พื้นที่ มันเป็นตะแคงอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับข้างนู้นเป็นถนนนะครับ ด้านนู้นเป็นถนนนะครับมันที่มันตะแคงลงมาตรงนี้มาอย่างนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหลอดน้ำตรงเป็นป่ากล้วยนะครับให้เห็นอย่างนี้นะครับ ถัดไปสัก2 เมตรก็เป็นต้นปาล์มเนี่ยนะครับเนี่ยต้นปาล์มเนี่ยผมเดินดูโคนประจำนะครับทุกเช้านะครับเนี่ยเนาะ ก็มีกัดมีเจาะใบหักใบเหี่ยวใบบ้างนะครับแต่มันรัดขึ้นมาใหม่แล้วเนาะนะครับมาดู เริ่มต้นเลยนะครับแรกๆเลยครับยังไม่ได้ทำอะไรครับเนี่ยมาดูครับว่าจะอยู่ไหมเนี่ยครับนี่เนาะปุยๆใหม่ๆนี่นะครับมาดูครับว่าอยู่ไหมผมจะโน้มมันนี้ลงมาเลยนะครับเนี่ย ให้ FC ดูเนาะ โน้มลงมา ให้มาดูปุยผมยังไม่เอาปุยออกนะครับ มันเข้าไปข้างในเนี่ยตัวเขานะครับอยู่ เข้าไปข้างในนี้เนี่ยในนี้นะครับเดี๋ยวจะลองซูมดูนะว่าจะพอเห็นหางมันไหม สัก14เดี๋ยวก่อนนะครับว่าเห็นไหม ไม่น่าจะเห็นนะครับมันเป็นรูเข้าไปเนี่ยนะครับเนี่ย มันมาอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับ กลับกล้องมาก่อนเนาะนะครับ มันไปอยู่ทางด้านนู้นนะครับ เดี๋ยว ผมเหยียบทางออกไป มันเกะกะ ก็ให้ FC ดูเนี่ยนะครับผมหักมาเจอเนี่ยรอยเขากัดนะครับเนี่ยเนาะเนี่ย ก็เป็นรูเข้าไปก็ได้ตัวไปแล้วนะครับไอ้ตรงนี้เนาะเนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ยดูเป็นแผลก็เก่าอยู่ตรงโคนเนาะเนี่ย มาดูด้านนี้นะครับ เขาเจาะแล้วมันแฉลบลงไป ทางนี้นะครับ เดี๋ยวเอาเหล็กแทงขึ้นมาได้ไหมเดี๋ยวดูก่อนเนาะ มันอยู่ค่อนข้างลึกนะครับ ไปทางนี้เดี๋ยว โน้มอันนี้ออกมา ให้เยื่อมันหักนะครับไม่ใช่อะไร ไม่ได้เอามีดมาด้วยนะครับ โน้มมันออกไปเนี่ย ไส้เนี่ยขาดนะครับเนี่ย FC ดูเนาะเนี่ยไส้ขาดไปแล้ว รอยตัวเก่ามันกินแต่มันไม่น่าจะใช่ตัวนี้ครับเป็นตัวที่ตัวอยู่ข้างล่างมันกินนะครับ จะได้ตัวไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ปิดรู ปิดรูนะครับ มันปิดรูเดี๋ยวไปอยู่ด้านโน้นก่อนนะครับ ลองมาอยู่ด้านนี้ดิ ที่มันต่ำสูงนะครับมันเดินยากนะครับ มาอยู่ด้านนี้แล้วนะครับ ไม่ได้เอามีดมานะครับ ติดเนื้อเยื่อเขา ไม่ได้เอามีดมานะครับเดี๋ยวต้องเอามีดมาเนาะนะครับ เนี่ยเขาอยู่แถวๆตรงเนี้ยเนี่ยนะครับ ทำไมไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปเอามีดแป๊บนึงนะครับ ป่ะนะครับเนี่ย เดินกลับไปเอามีดมาแล้วนะครับ นี่บริเวณพื้นที่ที่ผมอยู่นะครับอำเภอบางคล้านะครับเนี่ยด้านหน้าเนาะนะครับ ด้านหน้าทางออกนะครับ แล้วก็ หมุนมาด้านนี้นี่คือด้านกระต๊อบที่ผมอยู่นะครับ ผมยังอยู่กระต๊อบเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีบ้านมีอะไรที่เป็นทางการนะครับ ไปกับผมเลยเนาะนะครับ คือ ทางมันไม่เรียบนะครับเนี่ยเนาะพื้นที่มันไม่เรียบไม่ใช่ทางไม่เรียบนะครับ ก็จะลงมายากหน่อย เดี๋ยว ฟันทางปาล์มออกไปก่อน เกะกะนะครับ ไอ้ทางมะพร้าวอันนี้ก็เกะกะฟันออกไปก่อน ฟันออกไป อันนี้ก็เกะกะก็ฟันออกไป คือไอ้มะพร้าวนี่ ผมไม่ได้ว่าจะไว้กินลูกกินอะไรมันนะครับไม่ใช่นะครับเพราะว่า ผมเอาไว้ให้ด้วงกินนะครับ เจตนาผมปลูกครั้งแรกนะผมไว้ให้ด้วงกินนะครับ อันนี้เดี๋ยว ฟันออกไปเลยเนาะ กรีดเนื้อเยื่อออกก่อนนะครับ ด้านนี้ ดูนี้จะเป็นยังไง มีมด ฟันเลยนะครับ ดูดิ นี่ FC เห็นไหม <laughs> ฟันไปเฉียวเขานิดเดียวนี่เนาะเนี่ยนะครับโผล่มาแล้ว เดี๋ยว ฟันถ่ายรูปทำหน้าปกนะครับ นี่ตัวเขานะครับตรงปลายมีดนี่เนาะเนี่ย นะครับ นี่คือตัวเขา เนาะ คือก็ต้องรื้อออกมาประมาณนี้นะครับถึงจะจับตัวเขาได้นะครับ บิดเอาทางนี้ไปก่อน นี่ตัวเขานะครับดูนะครับเขาที่ทำยังไงเนาะเนี่ยเขาก็ยังอยากจะกลับเข้าไปนะครับเนี่ยดูเนาะนะครับ เนี่ยพอขยับโดนตัวก็อยากจะกลับเข้าไปนะครับ เนี่ยคือตัวเขาละนะครับเห็นชัดเจนเนาะว่า ไอ้ไส้ข้างในที่มันกินเนี่ยไม่ใช่ตัวนี้กินนะครับมันเป็นตัวข้างล่างกินนะครับเนี่ยร่วงลงไปแล้ว ทิ้งตัวลงมาเขาก็ ให้ FC ดูเนี่ยเนาะ เขาก็ฉลาดพอเขานะครับเขา พอทำไมไม่ได้นะครับพอเราขุดมาเจอเขาเนี่ยนะครับ เขาก็จะ หมดเข้าปาก เนี่ยนะครับเขาทิ้งตัวลงข้างล่างนะครับเพื่อจะเอาตัวรอดเนาะเนี่ยนะครับ มาดูกันนะครับเดี๋ยว เอาตัวด้านนู้นมาดูนะครับมา ถ่ายรูปทำหน้าปกนะครับ เรียบร้อยนะครับก็ เนี่ยนะครับคือ แหลกนะครับมะพร้าวนะครับจริงๆแล้วก็ ไส้มันก็ออกไปแล้วนะครับนี่คือไส้มันนะครับเนี่ยนะครับ ให้ FC ดูเนาะเนี่ยคือไส้เขานะครับ อันไส้เนี่ยเขากินตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับตั้งแต่อันตอนอยู่โคนเนาะเนี่ยนะครับ เนี่ยเขากินตั้งแต่ตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้เนาะนี่ แล้วมันยังอยู่นะครับก็เลี้ยงขึ้นไปได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่ตายเนาะนะครับเอาตัวออกมาก่อนนะครับแต่นี่ อันนี้เป็นตัวที่ อยู่บนหลังตู้เย็นนะครับ ตัวนี้ ยังไม่ตายนะครับยังเดินได้อยู่เนี่ยนะครับเขาฉลาดนะครับเขาพยายามจะเดินตกไปข้างล่างพยายามจะเอาตัวรอดเนาะก็ เขาก็ทำได้แค่นั้นนะเนาะนะครับ บ้านผมนี่ชุกชุมนะครับเยอะมากนะครับกับ สิ่งเหล่านี้นะครับแล้วก็มะพร้าวที่บ้านผมนี่ก็เริ่มตายกันหมดแล้วนะครับ บ้านนู้นตายบ้านนี้ตายก็เริ่มตายกันไปหมดแล้วนะครับไม่ค่อยได้มะพร้าวกินแล้วนะครับลูกมะพร้าวก็ไม่ค่อยได้กินลูกกันแล้วนะครับ ก็ตายกันหมดนะครับ เนี่ยก็ที่เห็นก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูนะครับชัดๆนะครับ ผมก็จะ ถ่ายรูปทำหน้าปกไปด้วยเนาะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็ นี่แหละครับที่บ้านผมมันจะชุกชุมประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับที่บ้านผมก็จะชุกชุมประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็ผมจะอยู่กับ ต้นไม้นะครับใส่ปุ๋ยอยู่กับมะพร้าวนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ตลอดทั้งวันนะครับ ต่อไปผมจะมีโครงการทำ fishing นะครับ หรือว่าทำบ่อตกปลานะครับ มาดูกันนะครับว่า ผมเนี่ยจะทำประสบความสำเร็จไหมนะครับทำ fishing นะครับเนาะนะครับ มาดูนะครับว่ายามข้าวยากหมากแพงหรือว่าทำเศรษฐกิจไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับ ว่าผมจะทำ fishing เนี่ยประสบความสำเร็จไหมจะลองทำดูก่อนนะครับ ลองดูก่อนเนาะนะครับ ยังไม่เอาจริงจังนะครับก็จะลองแบบ งูงูปลาปลาไปก่อนนะครับ ยังไม่สู้ถึงขนาดเต็มร้อยนะครับ ก็ทุกอย่างผมมาจากการเริ่มลองทำดูก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่า ตั้งใจทำเลยไม่ใช่นะครับทุกอย่างทำแบบรกๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ ให้คนมาตกพอรู้ก่อนนะครับว่ามีบ่อตกปลาเนาะเปิดใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ จะเป็นการลองดูนะครับไม่ยังไม่เอาจริงจังนะครับ เมื่อถ้ามันไปได้ นะครับ ถ้ามันไปได้ถึงจะเอาจริงจังนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีครับ